กลับเข้ามาอยู่ในช่วงที่สองของรายการนะครับ คือช่วงของเกาะติดพาณิชย์น้อยนั่นเอง
ค่ะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอาอาจจะเห็นนะในช่วงของต้นรายการในช่วงของช่วงดับเครื่องชม อาจจะอยากส่งรูปร่วมสนุกนะคะ ร่วมเป็นรูปแบบว่ารถแปลกๆอ่ะก็สามารถนะคะส่งมาได้ที่
info at bus and truck media dot com นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ info at bus and truck media dot com ค่ะ
นะฮะก็สำหรับช่วงเกาะติดพาณิชย์น้อยนะฮะเราก็จะนำเสนอนะฮะในสิ่งต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับการขนส่งนะฮะขนาดเล็กหรือว่าสามารถที่จะมาใช้ในธุรกิจประมาณประเภท เอสเอ็มอีนั่นเองนะฮะ
เอสเอ็มอีนั่นเองใช่แล้วค่ะ แล้วก็หากคุณผู้ชมยังจำได้นะคะ ก็สัปดาห์ที่แล้วเนาะนำเสนอในเรื่องของรถเพื่อการพาณิชย์และกิจการพิเศษอย่างมาวินทรัคไปแล้ว
อืม
วันนี้ก็ยังอยู่ที่มาวินทรัคเหมือนกันนะคะ ก็จะพาไปดูรถตู้เพื่อการขนส่งกันบ้างว่าเอ๊ะรถตู้เพื่อการขนส่งเพื่อการพาณิชย์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับอู่มาวินทรัคนะคะ เพราะว่าภายนอกเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นอลูมิเนียม แต่ภายในเนี่ยเป็นเหล็กนะ
อืม
แล้วก็มีการชุบชุบสารเพื่อกันสนิมเรียบร้อยแล้วด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของกลัวว่าสนิมกัดกร่อนเรื่องเหล็กนี่ก็หายห่วงไปได้เลยนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของเอ่อพื้นเนี่ยก็จะมีถึงสองแบบให้เลือกกันนะคะ ระหว่างเป็นพื้นแบบเหล็กแล้วก็แบบไม้เพื่อการใช้งานที่แตกต่างกัน
อืม
ถ้าเป็นไม้เนี่ยอาจจะมีความแข็งแรงทนทานนะคะ เพราะว่าไม้เนี่ยหนาถึงหนึ่งนิ้วกันเลย
โอ้โห
นะสำหรับแข็งแรงทนทานยังไงอาจจะเหมือนกับว่ามีการ โยนของส่งของอะไรเงี้ยอาจจะมีการกระทบกระแทกอย่างนี้ของจะได้ไม่เสียหายนะคะเพราะว่าพื้นไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนิดนึงเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะมีการประกันหลังการขายนะคะมีการรับประกันถึงหนึ่งปีเต็มเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะเกิดสนใจขึ้นมาอยากจะทราบรายละเอียดแล้วว่าเอ้ยมาวินทรัคเป็นยังไงนะคะวันนี้ค่ะแพรก็จะพาไปพูดคุยค่ะกับคุณสุภทินมั่นคงวณิชกุลนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทมาวินทรัคจำกัดไปฟังกันเลยค่ะสำหรับในช่วงของเกาะติดพาณิชย์น้อยในสัปดาห์นี้นะคะแพรก็จะพามาดูรากฐานของธุรกิจของคุณผู้ชมค่ะซึ่งตอนนี้นะคะคุณผู้ชมอาจจะคิดอยากทำธุรกิจต่างๆมากมายเลยค่ะซึ่งจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้นะคะนั่นก็คือในส่วนของรถเพื่อการพาณิชย์และกิจการพิเศษค่ะและตอนนี้นะคะแพรก็มาอยู่ที่อู่มาวินทรัคจำกัดแล้วค่ะและตอนนี้ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะแพรก็มาอยู่กับพี่แซมนะคะคุณสุภทินมั่นคงวณิชกุลแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพี่แซมคะแนะนำนิดนึงว่าในส่วนของรถเพื่อการพาณิชย์เนี่ยทางบริษัทเองเนี่ยมีในส่วนของเอ่อรถอะไรบ้างคะ
รถพวกการพาณิชย์นะครับ อย่างข้างหลังเรานี้จะเป็นรถตู้นะครับ
อ
เป็นตู้แห้งที่สำหรับขนสินค้าทั่วไป
ืม ค่ะ
นะครับ
คุณผู้ชมก็จะจำกันได้นะคะ ในส่วนของอู่มาวิน ทรัคท์ จำกัดเนี่ยก็มีเราเคยได้นำเสนอนะคะ ในส่วนในเรื่องของรถกระบะเพื่อการขนส่งมาแล้ววันนี้ก็จะมาดูในส่วนของรถตู้บ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่านี้เป็นด้านหน้าค่ะ
ครับ
อาจจะให้พี่แซมพาไปดูรอบๆคันนิดนึงว่า สำหรับคันนี้เนี่ยมีอะไรพิเศษบ้าง
ครับ
นะคะ อ่านี่เลยใช่ไหมคะสำหรับเป็นในส่วนของเป็นรถตู้เพื่อการขนส่งโดยเฉพาะในเอ่อบอกก่อนเอ่อในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่ทำนี่เป็นใช้อะไรทำคะ
ครับ ตู้ชนิดนี้เขาเรียกว่าเป็นตู้แห้งรถบรรทุก
ค่ะ
ข้างนอกจะเป็นอลูมิเนียมนะครับโครงสร้างข้างในจะเป็นเหล็กกล่อง
ค่ะ
นะครับซึ่งแข็งแรงทนทานนะครับเหมาะสำหรับการบรรทุกหนักนะครับ
อืมก็เรียกได้ว่ามีความหนาด้วยแล้วก็ทนทานด้วยแบบนี้ใช่ไหมคะในส่วนของด้านข้าง
ครับ ครับ
ทีนี้เราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าเขาจะมีอะไรพิเศษแบบพิเศษอีกนะคะ อันนี้คือว่าจะเป็นอลูมิเนียมทั้งคันเลยใช่ไหมคะ
ภายนอกนะครับภายนอกเป็นอลูมิเนียมครับ
ค่ะ อ่านี่ก็เป็นบานประตูเปิดสำหรับในส่วนของห้องด้านในนะคะ ห้องขนส่งด้านในนั่นเองอ่าเรามาดูด้านด้านในกัน ถ้าด้านนอกเป็นอลูมิเนียมและด้านในนี่จะเป็นอะไรคะในส่วนของด้านใน
ด้านในเนี่ยจะเป็นวัสดุก็คือเป็นเหล็กแผ่นนะครับแต่ว่าชุบเขาเรียกว่าชุบซิงค์นะครับเพื่อกันสนิมอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะครับ
แล้วก็มีการเขาเรียกอะไรเก็บรายละเอียดนะคะ ในส่วนของมุม
ครับ
ต่างๆเนี่ยได้ดีนะคะ
เพื่อความเรียบร้อยของงานนะครับ
ค่ะ และอยากจะถามนิดนึงเอ๊ะเห็นแพรสังเกตเห็นมันมีรูมีอะไรอย่างนี้เป็นรูในส่วนของ
คือรูด้านบนจะเป็นของดวงไฟ
อ๋อ จะมีดวงไฟด้วยสำหรับอัตราการ
นะครับ ไฟให้เวลากลางคืนนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่ากลางคืนเนี่ยเรียกว่ามีไฟเพื่อที่จะขนส่ง
กลางคืน ครับ ครับ ส่วนด้านหน้าเป็นพัดลมดูดอากาศ นะครับเพื่อระบายความร้อน
โอ้โห ค่ะก็เรียกได้ว่าครบเลยคืออุปเอ่อไม่ว่าจะขนส่งอะไรเนี่ยรับรองได้ว่าไม่มีสินค้าที่จะอาจจะมีของเสียง่ายอะไรอย่างนี้ก็จะมีการระบายความร้อนออกไป
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นขนส่งตอนกลางคืนก็จะมีดวงไฟให้ด้วย
ครับ
นะคะ แล้วก็อยากจะถามนิดนึงในส่วนของเอ่ออันนี้คือเสร็จแล้วในส่วนของรูปแบบตรงนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ครับเป็นการขั้นตอนเตรียมที่จะทำสี
อืมก็คือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายละ
นะครับ
อันนี้คือขึ้นโครงขึ้นร่างเรียบร้อยก็คือเหลือเพียงแค่ลงสีเท่านั้นเองก็
ครับ ครับ
เสร็จแล้วนะคะ และอยากจะถามนิดนึงว่าในส่วนของพื้นอันนี้เป็นพื้นอะไรคะ
พื้นชนิดนี้เป็นพื้นเหล็กนะครับ
ค่ะ
เหมาะสำหรับการที่ว่าบรรทุกของหนักและมีการกระแทก
อ
ชิ้นงานเป็นขอืงแข็ง
ม
นะครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นบรรทุกของแข็งก็จะต้องเป็นพื้นเหล็ก
ครับ
แบบนี้นะคะ ก็เห็นว่าทางมาวิน ทรัคนี่มีมีพื้นหลากหลายชนิดด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับ
มี
บางบางชนิดจะเป็นพื้นไม้เขาเรียกไม้อบใสลังลิ้นนะครับเป็นไม้เนื้อแข็ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ สำหรับที่ว่าเวลาใช้งานไปนานๆจะไม่เป็นสนิม
อืม
นะครับแล้วก็ไม่เวลาชิ้นงานเวลาบรรทุกของนะครับไม่ไม่เป็นชิ้นงานของแข็งมากเกินไปทำให้เกิดการกระแทก
ค่ะ อืม ก็คือเรียกว่าในส่วนของสมมติว่ามีการเอ่อ โยนหรือว่ามีการเอ่อกระแทกแรงๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าของก็จะไม่เสียหายแบบนี้ถ้าเป็นพื้นไม้นะคะก็อาจจะมีคุณภาพเพราะว่าเห็นว่ามีความหนาถึงเอ่อหนึ่งนิ้วเลยทีเดียว
ครับ ครับ หนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วครับ
นะคะแล้วในส่วนของเอ่อในขั้นตอนของวิธีการบำรุงรักษารถคันนี้นี่จะมีการเอ่อจะต้องถ้าสมมติว่าเอ่อลูกค้าสนใจอาจจะต้องมีวิธีการบำรุงรักษายังไงบ้างคะ
จริงๆตู้บรรทุกนี้ บำรุงรักษาง่ายมากนะครับเหมือนกับรถทั่วไปคือแค่ล้างภายนอกก็พอนะครับเพื่อเพื่อให้รถดูใหม่และสวยงามตลอดนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเอาก็คือเรียกได้ว่าข้างในนี้คือเรามีพ่นซิงค์พ่นอะไรเพื่อกันสนิมเรียบร้อยแล้วคือว่าในส่วนของการดูแลเนี่ยอาจจะต้องอาจจะไม่มีการไม่ยุ่งยากมากจนเกินไปคืออาจจะแค่เช็ดล้างทำความสะอาดเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมแล้วถ้าสมมุติว่ามาต่อเอ่อรถเพื่อการพาณิชย์ที่มาวินทรัค
ครับ ครับ ครับ
จะมีในส่วนของเอ่อบริการหลังการขายยังไงบ้างคะ
ก็เรารับประกันตัวถังให้หนึ่งปีนะครับเนื่องจากการผลิตและประกอบ
ค่ะ อ
นะครับถ้ามีปัญหาอะไรเราเราสามารถ
ืม
service ให้ได้ทันทีนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถบรรทุกของแบบนี้นะคะรถตู้บรรทุกของแบบนี้จากมาวินทรัคค่ะและที่สำคัญตอนนี้คำถามสุดท้ายค่ะอยากให้พี่แซมฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึง
ครับก็ขอฝาก บริษัท มาวิน ทรัคนะครับ ตัวถังของเราแข็งแรงทนทานนะครับเป็นที่วางใจกับลูกค้าหลายๆท่าน ครับ ขอบคุณครับ
หากคุณผู้ชมคนไหนนะคะสนใจค่ะในเรื่องของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะหรือว่าธุรกิจในการขนส่งต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าอู่มาวินทรัคนะคะรับรองว่าตอบโจทย์ธุรกิจของคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะแพรก็กับพี่แซมค่ะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถตู้เพื่อการขนส่งจากบริษัท มาวิน ทรัคจำกัดพี่หมอรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่พาคุณผู้ชมไปชมกันมาแล้ว
โอ้โห ดีครับ ก็ต้องบอกว่าดีจริงๆนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะฮะให้ผู้บริโภคได้เลือกใช้
ค่ะ อ่าและที่สำคัญก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปคุยกับผู้ประกอบการแล้วก็เอ๊ะคุยกันว่าธุรกิจแบบนี้เนี่ยควรจะเป็นมีการปรับปรุงตรงไหนบ้างเพื่อให้อ่าใช่แล้ว
หรือว่าใช้รถประเภทไหนนะฮะให้เข้ากับประเภทของธุรกิจของอ่า ความต้องการนั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะก็จะได้ทำให้การขนส่งเนี่ยมีประสิทธิภาพแบบสูงสุดเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจก็ติดต่อไปได้ค่ะที่บริษัท มาวิน ทรัค จำกัดนั่นเอง
นะฮะก็สำหรับช่วงนี้นะฮะต้องบอกว่าหมดเวลาแล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งหนีไปไหน
ค่ะ อ่า
หนึ่งเลยท้ายคำท้ายรายการมีคำถามนะฮะให้คุณผู้ช่มได้ร่วมสนุกด้วยนะฮะ
ท้ายรายการมีคำถามใช ค่ะ
แล้วก็ยังมีในช่วงอื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ